รู้จักคำนำเรื่อง เกา แฉะ บ่อ หัว ข่าว แอ่ง ท้อง โอบ กอด ตัด ขัง เสียม ไหล่ เต็ม ตะโกน ประชุม ถล่ม ปางช้าง ขบวน ไถ เอา แวะ แก้ เพีย ห่าง นาน มาก ดิ้น คิด ถีบ คุย ซุย ลูก แรง เคย เลย ฝั่ง เลือก คัน พัก เก่ง เกิด เชิญ ร่วน รวม เกรง ครับ พลิก อยาก หนึ่ง หลวง อาสา วิธี น้ำป่า มะรืน ทำงาน ว่าจ้าง ใจหาย เสียหาย หน้าเสีย ไหลบ่า ข้างล่าง กำนัน ลงมือ ตกลง จำนวน ทางการ ต้องการ พยักหน้า บริเวณ ปลอดภัย ใจหาย เช้าวันนี้ลุงกำนันเชิญเจ้าของช้างทั้งหมดมาประชุมกันที่ลานวัด ภูผา น้ำใส และเด็กๆ อีกหลายคนตามพ่อไปด้วย ลุงกำนันบอกว่า ฝนตกหนักทำให้ดินบนภูเขาถล่ม ต้นไม้ล้มเป็นจำนวนมาก ทางการเกรงว่า ถ้าฝนตกหนักซ้ำอีก เกิดน้ำป่าไหลบ่า ต้นไม้จะไหลตามน้ำลงมาด้วย ทำให้หมู่บ้านข้างล่างเสียหาย จึงต้องการว่าจ้างช้างไปลากต้นไม้ที่ล้มมารวมไว้ในที่ปลอดภัย ใครจะไปทำงานนี้ให้มาลงชื่อไว้ หลังจากลงชื่อแล้ว ควาญภูพ่อของภูผา และควาญมิ่งพ่อของน้ำใส ยืนคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง จึงเดินกลับมาหาเด็กทั้งสอง พ่อเอามือโอบไหล่ภูผาแล้วพูดว่า พ่อต้องไปทำงานไกล ไปนานมาก ไม่มีใครฝึกลูกช้าง พ่อเลยจะพาใบโบกใบบัวไปปางช้างหลวง ซึ่งเป็นโรงเรียนฝึกลูกช้างของจังหวัด ใบโบกใบบัวจะได้เก่งมากขึ้น ภูผาจะว่ายังไงล่ะ ภูผาใจหายหน้าเสีย ทั้งลูกคนลูกช้างไม่เคยอยู่ห่างกันเลย น้ำใสยื่นมือมาจับแขนภูผามองหน้าให้กำลังใจ พ่อพูดต่ออีกว่าปางช้างหลวงอยู่ไม่ไกล นั่งรถไป 2 ถึง 3 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว ถ้าภูผาอยากไปหาเพื่อนเมื่อไร พ่อก็จะพาไป ภูผารู้สึกดีขึ้น แล้วพ่อจะพาใบโบกใบบัวไปเมื่อไรครับ ภูผาถาม วันมะรืนนี้ไปพร้อมกับขบวนของพ่อ เดินลัดป่าไปแวะส่งใบโบกใบบัวที่โรงเรียนฝึกลูกช้างก่อน แล้วพ่อจึงจะไปทำงาน พ่อตอบ ภูผาและน้ำใสมองหน้ากันทำตาโต แล้วพูดออกมาพร้อมๆ กัน ขอไปด้วยครับ ขอไปด้วยค่ะ พ่อของเด็กทั้งสองมองหน้ากันบ้าง ก่อนจะพยักหน้าตกลง เด็กๆ ที่อยู่บริเวณนั้นเมื่อรู้ข่าวว่าใบโบกใบบัวจะต้องไปอยู่ปางช้างหลวง ต่างใจหาย อยากจะเล่นกับเพื่อนช้างก่อนจากกัน จึงตกลงพาลูกช้างไปเล่นฟุตบอลที่ริมตลิ่งเหมือนเคย เพื่อนเด็กเพื่อนช้างเตะฟุตบอลกันอย่างสนุกสนานยิ่งกว่าทุกครั้ง เล่นกันนานจนเด็กๆ หมดแรงขอนั่งพัก จู่ๆ น้ำใสก็ตีขาตัวเองดังเพีย ตะโกนเสียงดัง คิดออกแล้ว เรามาทำบ่อทรายให้เพื่อนเราเล่นดีกว่า แล้วน้ำใสก็อธิบายวิธีการทำให้เพื่อนๆ ฟัง บางคนรับอาสากลับไปเอาเสียมและถังน้ำที่บ้าน น้ำในแม่น้ำไม่เต็มฝั่ง พื้นทรายมีน้ำขังเป็นแอ่งๆ เด็กๆ เลือกแอ่งที่ใหญ่ที่สุด ใช้เสียมขุดพื้นทรายในแอ่งให้ร่วนซุย จนแอ่งน้ำกลายเป็นบ่อทรายแฉะๆ ภูผาและเพื่อนๆ เข้ามากอดลูกช้าง ภูผาลูบหัวเพื่อนช้างเบาๆ เพื่อนรักเพื่อนเล่น เราจะได้เล่นกันอย่างนี้อีกไหม คิดแล้วใจหาย อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านสระ สระเอีย อ่านว่าเอีย สระเอียพบที่ใช้น้อยมาก สระเอียอ่านว่าเอีย อ่านแจกลูก สระเอีย กอเอีย เกีย ผอเอีย เพีย พอเอีย เพีย สระเอีย กอเอีย เกีย ปอเอีย เปีย ขอเอีย เขีย ถอเอีย เถีย สอเอีย เสีย มอเอีย เมีย อ่านสะกดคำ เกียะ พยัญชนะต้นก็คือตัวกอไก่ สระเอีย วรรณยุกต์ไม้ตรี วรรณยุกต์ไม้ตรี สะกดคำว่า สะกดว่า กอเอีย เกีย ไม้ตรี เกีย ทีนี้มาดูผอผึ้งกับสระเอีย อ่านว่าเพีย พยัญชนะต้นก็คือตัวผอผึ้ง สระเอีย สะกดว่าผอเอีย อ่านว่าเพีย เปรี้ย พยัญชนะต้นก็คือปอปลาควบรอเรือเป็นควบแท้ ปรออ่านว่าปลอ สระเอียวรรณยุกต์ไม้ตรี สะกดว่าปอเอีย เปีย ไม้ตรี เปี้ย ต่อไปมาดูคำว่าเตียง พยัญชนะต้นก็คือตัวตอเต่าสระเอีย ตัวสะกดคือแม่กงก็คืององู สะกดว่าตอเอียงอ เตียง อ่านว่าเตียงนั่นเอง มาดูคำว่าเสียม พยัญชนะต้นคือสอเสือสระเอีย ตัวสะกดคือแม่กมหรือมอม้า สะกดว่าสอเอียมอเสียม อ่านว่าเสียมนั่นเองครับ ต่อไปมาดูคำว่าเลี้ยง พยัญชนะต้นคือลอลิง สระเอีย ตัวสะกดแม่กงก็คืององู วรรณยุกต์ด้านบนก็คือไม้โท สะกดว่า ลอเอียงอเลียง ไม้โท เลี้ยง อ่านว่าเลี้ยงนั่นเอง ต่อไปดูคำว่าการ พยัญชนะต้น ก็คือตัวกอไก่ สระอา ตัวสะกดคือรอเรือหรือแม่กน สะกดว่ากออานอ การ อ่านว่าการ รอเรือออกเสียงนอหนูสะกด ต่อไปมาดูคำว่าควาน ควานก็คือพยัญชนะคือคอควายควบวอแหวน สระอา ตัวสะกดคือยอผู้หญิง หรือแม่กนนั่นเอง สะกดว่า คอ วอ อา ยอ ควาน คอวออายอ ควาน ยอผู้หญิงออกเสียงนอหนูสะกด ต่อไปมาดูคำว่าวาน พยัญชนะวอแหวน สระอา ตัวสะกดแม่กน หรือลอจุฬา สะกดว่าวออาลอ วาน ลอจุฬาออกเสียงแม่กน หรือออกเสียงเหมือนนอหนูสะกดนั่นเอง อ่านคำและสังเกตตัวสะกด เสียงดัง ทั้งสอง มองทาง ปางช้าง คำที่มีงองูเป็นตัวสะกด เป็นคำแม่กง จิ้มลิ้ม ยิ้มแย้ม แก้มนิ่ม อิ่มเอม คำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด เป็นคำแม่กม ลาน คูณ หาญ ควาน วาน คนจน ผลบุญ หุนหัน สัญญาณ บ้านเรือน เพื่อนเล่น เช่นกัน บันดาล คำที่มีนอหนู ยอผู้หญิง ณอเณร รอเรือ ลอลิง ฬอจุฬา เป็นตัวสะกด เป็นคำในแม่กน ฝึกอ่านประโยค เจ้าของช้างประชุมที่ลานวัด เราทำบ่อทรายให้เพื่อนเล่น ใบโบกใบบัวไปโรงเรียนฝึกลูกช้าง เด็กๆ และลูกช้างเล่นฟุตบอลที่ริมตลิ่ง ลูกช้างร้องเอิ๊กเอิ๊กแอ๊กแอ๊กอย่างมีความสุข อ่านคล่องร้องเล่น คิดถึงเพื่อนรัก ใจหายคิดถึงเพื่อนรัก เคยอยู่พร้อมพรักจะต้องจากกัน เคยเล่นเคยกินเคยนอน แม้ยามพักผ่อนยังห่วงหากัน ลาก่อนเพื่อนเล่นเพื่อนรัก อีกไม่นานนักคงได้พบกัน หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทยชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551